สำหรับใน อี พี นี้เราจะมาดูคุณสมบัติหลักที่เพิ่มเติมขึ้นมาในโปรแกรม Express เวอร์ชั่น สอง กันค่ะ โดยจะเริ่มจาก Express เวอร์ชั่น สอง รุ่นที่เลือกตัดสต็อกตามล็อตได้ หรือเลือกตาม Serial Number ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่มีผู้ใช้งานแจ้งเข้ามาที่ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ของบริษัท Express มาโดยตลอดว่า อยากจะให้มีการ control สต็อกในลักษณะดังกล่าวนี้ได้ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า เมื่อมีระบบเลือกล็อตเพื่อตัดสต็อก หรือเลือกตัดตาม Serial Number ของสินค้าที่มีจำหน่ายได้แล้ว จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานได้มากเพียงใด หลังจากกำหนดค่าเริ่มต้นเพื่อเปิดใช้งานระบบตัดสต็อกแยกตามล็อตแล้ว หรือในโปรแกรมจะเรียกวิธีการนี้ว่าระบบเจาะจงต้นทุน คุณยังสามารถกำหนดในสินค้าแต่ละรหัสได้ว่าต้องการจะให้สินค้ารหัสใดบ้าง ที่สามารถคำนวณต้นทุนด้วยวิธีการดังกล่าวนี้ได้ ซึ่งก็จะทำให้มีความยืดหยุ่นในการคำนวณต้นทุนสำหรับสินค้าที่กิจการอาจจะมีจำหน่ายอย่างหลากหลายประเภทได้ เมื่อมีการเปิดบิลซื้อเพื่อรับสินค้าที่มีการกำหนดให้ต้องป้อนล็อตหรือ Serial Number คุณสามารถจะป้อน Serial Number ทั้งหมดเข้าไปเอง หรือใช้วิธีอ่านข้อมูลจากไฟล์ หรือการสแกนด้วยอุปกรณ์สแกนบาร์โค้ด ซึ่งจะทำให้การรับสินค้าเข้ามาทำได้อย่างง่ายดาย และมีความสะดวกมาก นอกจากนั้นระบบยังช่วยเตือนหากมีการป้อน Serial Number เข้ามาซ้ำกัน ทำให้การป้อนข้อมูลทำได้อย่างถูกต้อง และรวดเร็ว ข้อแตกต่างที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง ที่ทุกท่านอาจจะสังเกตเห็น ซึ่งเป็นความแตกต่างระหว่างเวอร์ชั่น สอง กับเวอร์ชั่นเดิมนั้น คือเรายังทำการซื้อสินค้าเข้ามาด้วยรหัสสินค้าเดิม ไม่ต้องมีการแยกรหัสสินค้าออกตาม Serial Number อย่างที่เห็นในตัวอย่างที่เราป้อนรหัสสินค้าเพียงรหัสเดียว แต่รับสินค้าที่มี Serial Number แตกต่างกันได้ตามที่ต้องการ นอกจากนั้นยังคงสามารถ control สต็อกของแต่ละ Serial Number ได้เหมือนกับเป็นรหัสสินค้าที่ทุกท่านคุ้นเคยกัน เช่น การดูรายการรับเข้า หรือจ่ายออกของแต่ละ Serial Number ในโปรแกรม Express เวอร์ชั่น สอง รุ่นที่ Control Serial Number และเลือกล็อตตัดได้นี้ คุณสามารถเลือกใช้แต่ละระบบได้อย่างยืดหยุ่น เช่น สินค้าบางตัวอาจจะต้อง control ด้วยหมายเลข Serial Number ก็เลือกใช้เพียงแค่ระบบดังกล่าว ส่วนหากต้องการเลือกล็อตตัดจำหน่าย ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้กับสินค้าตัวไหนบ้าง เช่นเดียวกับในการ Control Serial Number หากมีการกำหนดให้เลือกล็อตได้ เวลาซื้อหรือขายสินค้าดังกล่าวนั้น คุณก็จะสามารถจัดการเกี่ยวกับล็อตสินค้าได้ตามความเหมาะสม เมื่อมีการขายเกิดขึ้น ในกรณีที่เรากำหนดค่าให้สามารถเลือกล็อตที่จะตัดได้ ระบบจะแสดงล็อตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสินค้ารหัสนั้น ทั้งหมดขึ้นมาให้เลือก ในขณะที่ทำการขาย ดังนั้นจึงเป็นการป้องกันข้อผิดพลาดในการเลือกล็อตที่ตัดจำหน่ายได้อีกทางหนึ่ง และด้วยวิธีการนี้จะเหมาะกับสินค้าที่ผู้ซื้อหรือผู้ขายอาจจะต้องการเลือกสินค้าที่จะตัดจำหน่ายด้วยตนเอง เช่น อาจจะเป็นกับสินค้าที่มีวันหมดอายุ หรืออาจจะเป็นในกรณีสินค้าที่ผู้ซื้อจะต้องเลือกก่อน ที่จะตัดสินใจซื้อ เช่น มือถือ หรือซิมมือถือ หรือสำหรับกรณีสินค้าที่มีมูลค่าสูง เป็นต้นค่ะ สุดท้ายในการตรวจสอบข้อมูลว่ามีความถูกต้องหรือไม่ หรือเพื่อใช้ในการบริหารสินค้าคงคลัง ก็จะสามารถดูได้จากรายงานที่ใช้สำหรับการ control ในระบบ Serial Number หรือเพื่อดูการรับจ่ายในแต่ละล็อตนี้ให้ด้วยค่ะ